นู่นสะพานแดงอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวเราจะไปตรงนู้นกันนะครับ แต่ตอนนี้มานั่งชมวิวตรงบริเวณตรงนี้กันก่อน นี่ ถามว่า ถ้าจะให้ดีนะ คุณ ถ้าจะให้ดีเราต้องมาประมาณเย็นๆเนาะ
จะไม่ได้ไปดูโลมา เพราะว่า
อือฮึ
ช่วงเนี้ยน้ำลงน้ำมันกำลังลงก็คือเรือไม่สามารถมารับเราไปที่
อ่า อ่าใช่
จุดชมโลมาได้ค่ะ เราก็เลย
อ๋อ
แงว
แล้วก็อีกอย่างโลมาก็คงจะไม่ได้มาช่วงนี้มั้ง
ใช่ แค่หน้าฝน
เออใช่น้ำฝนอันนี้เว โอเค ผมว่าตอนนี้ใกล้ละ ใกล้จะไหม้ละ
ใกล้
ใกล้จะไหม้ละไปดีกว่า โอเคเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อเราไปจุดไอ้ที่เขาเรียกว่าเป็นสะพานแดงเป็นไฮไลท์เลยเดี๋ยวเราตามพวกผมมาเลยครับ ไป